เมื่อกี้เลือกคาอกคาปากไม่ดีตรงไหน
เคยแล้วอ่ะไม่ไม่ชอบอ่ะ
ออกนะออกออก
ใช่ใช่มันแบบจะอ้วก <laughs> ใช่ค่ะ
รสชาติไม่ดี เอาเป็นว่าใครจะมาเป็นแฟนน้องมะนาวนะ
ไม่เอาคาปากได้ไหมคะ
ลิ้นหรือเอ็นเมื่อกี้
เอ็น
เฮ้ยลิ้นไม่ดีตรงไหน
มันก็ดีอะแต่แบบบางคนเขาจะชอบแบบแรงเกินไปอะมันก็เจ็บ
ใช้ลิ้นแรงๆเนี่ยนะ
ใช่ บางคนเขาแบบก็ไม่ได้ใช้ลิ้นอย่างเดียวแบบเขาก็จะแบบ
มัน ใช้ปาก
ใช่ใช่ค่ะ
เคยโดนกัดไหม
เคยนะ
ฮะ
มันก็เจ็บไงหนูก็เลยแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
เดี๋ยวผู้ชายคิดอะไรอยู่วะแม่งต้องจิตมากเลยนะกัดแรงวะหรือขบขบ
ก็แบบจึ๊ดเลยอย่างเงี้ยเราก็แบบร้องเลยอะ <laughs> ไม่ถีบไม่ถีบเราก็แบบเออเอาตัวออกมาอะไรอย่างเงี้ย
ถีบถีบถีบแล้วถีบถีบแม่ง เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆเนี่ยนะ เออเอาเป็นว่าอย่ากัดนะไม่ดีไม่ควรซิกแพคหรือหุ่นหมีเมื่อกี้เลือกหุ่นหมี
คนหมีใช่
หุ่นหมีต้องประมาณไหน
ประมาณพี่นี่ก็ได้นะ
เอ้ยเดี๋ยวขึ้นรูปเลยเดี๋ยวขึ้นรูปเคยมีแฟนแบบมีซิกแพคไหม
ไม่มีค่ะ
อ๋อไม่เคยเลย
ใช่
ได้แต่หุ่นหมีมาโดยตลอด
ใช่
อ่างั้นพี่ขอแถมหน่อยแล้วถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของหน้าตาบ้างอะสเปคเราชอบประมาณไหน
<laughs> ที่จริงชอบผู้ชายแบบตี๋ขาว
ตีขาว
แต่ที่ผ่านมาไม่เคยได้เลย
เอ้า
<laughs> ได้แบบตรงข้ามตลอดเลยคือแบบผิวคล้ำหน้าโหดอะไรอย่างเงี้ย
ทรงโจร
<laughs> ไม่ขนาดนั้นเขาเรียกว่าแบบทรงเข้มดีกว่า
อ๋อคือแบบไทยหน่อย
ใช่ใช่ค่ะ